สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยทำตัวไม่ถูกว่ะ ครับ พร้อมยัง พร้อมยัง คุณโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายรือนั่น จังหวัดตำบลผมปล้นตะบันผมปล้นทั้งฐานทั้งถ้วย แอบดักปล้นตรงทางเปลี่ยวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปล้นปล้นแบบอับลีปีปนปล้นแม้แต่คนนอนป่วยพันนี้กำลังเล็งผลว่าจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
คุณโจ้ใจ ลวดก็คอยตามหา ยิ้มเป็นเพียงสิ่งเดียวที่หวัง ฝันไกลเสียจังสุดทางจะได้พบกันโลกงามล้ำค่า ฟ้างามจนดินรู้ว่าแต่ต้องฟัง อย่าฝัน สู้เก็บรักจากส่วนลึกนึกทุกวัน รักเธอ ละเมอเพ้อ ฝันคืนวันสุด บูชา ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวฟังจากวันนี้ผู้นำทีมงานนะคะ
วัด ลาดบัวหลวงอยุธยา เย้ จบ จำชื่อ
เยอะกว่า ฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้อง
กระโปรงขาย
ฮะ ฝั่งนู้น เนี่ยตรงประตูนี้แหละ ปิดไฟแล้ว สวัสดีครับ
เฮ้ยขอเวลาแป๊บวันนี้วันเกิดเมียกู